To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ให้โชคดีสุขสีวันเกิดวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สิ่งสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดื่นทำสิ่งใดจงรุ่ร่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ให้แม่เป่าเทียนก่อนเทียนจะหมดแล้ว แม่อธิษฐานเลยครับ
ให้คุณแม่อธิษฐานก่อนนะฮะตั้งจิตในธรรมนะครับภาวนา
สาธุ
ขอให้ลูกๆรวยๆมีงานเยอะๆ
สาธุครับ สาธุครับ
สาธุครับสาธุ อวยพรให้ลูกด้วยอวยพรให้ตัวเอง
Happy birthday
to you. 5 4 4 5เลขสวยนะ
และ เรายังไม่จบพิธีแต่เพียงเท่านี้
ยังไงฮะ
เค้กของผมมีกิมมิคให้คุณแม่
โอ้
ผมขอมือถือมาถ่ายคลิปก่อน
โหโอ้โห
เดี๋ยวให้พี่แอมถือ
นี่มีเซอร์ไพรส์คุณแม่ เอาแล้วมี
เดี๋ยวคุณแม่ดึงไง ให้แม่ดึงไงก้านนี้ออกมาครับ
คุณแม่ดึง
ให้แม่ดึงก้านนี้ออกมา
แม่กั้นไหนก็ได้แม่ก็ไม่ต้องบอกสิจะให้แม่ดึง
ไม่ ก้านนั้นแม่ดึงออกมาครับค่อยๆดึงดึงมาเรื่อยๆครับ ดึงอีกครับดึงอีก
ดึงมาดึงมา
ดึงมาเรื่อยๆครับคุณแม่ดึงอีกครับแม่
โอ้โห
ดึงอีกครับ ดึงอีกครับคุณแม่ดึงอีก
โอ้
ดึงอีกครับดึงอีก
โอ้โห
ของขวัญจากลูกครับผมจากลูกชาย
เสียงปรบมือ
เย้
แม่มีความทวงลูกคนโตด้วยเอาเป็นว่าของลูกเดี๋ยวลูกโอนเคแบงค์ให้แล้วกันนะ รักคุณแม่เหมือนกันครับผม แน
พวงมาลัย่ ให้คุณ
เอาเดี๋ยว มีแฟนคลับทำอะไรพวงมาลัยมาให้คุณแม่เดี๋ยวม้วนเงินก่อน ขอบคุณครับ
อย่าเอะอะคำหยาบออกมานะครับ พี่แอม
สาธุครับคุณแม่ครับ สาธุครับคุณแม่ครับ
สาธุครับ
สาธุครับ สาธุครับคุณแม่
ของขวัญยิ่งใหญ่สำหรับแม่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแม่ happy เราก็ happy เราก็
Happy ครับผม
happy สักครั้งหนึ่งตั้งใจปีนี้ตั้งใจจะจัดวันเกิดให้แม่ผมเพิ่งคิดเลยว่าตั้งใจจัดวันเกิดให้คุณแม่
ใช่
นะฮะ
ครับ
ขอบคุณทุกคน
ดีใจครับดีใจที่ตัวเองมีวันนี้ด้วยแล้วก็ คือดีใจที่มาถึงวันที่คุณแม่หายห่วงเพราะปกติคุณแม่จะพูดตลอดว่าพี่ชายเขาไม่ห่วงแล้ว
ใช่
ห่วงตอนนี้ห่วงแต่เราว่าอนาคตจะเป็นไงตอนนี้คุณแม่ไม่ห่วงก็ดีใจก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยเพราะมีทุกคนครับก็เลยทำให้โต้มีวันนี้
ใช่ฮะขอบคุณทุกคน
นอกจากครอบครัวก็เพราะทุกคนนะฮะที่ทำให้โต้ ตั้งหลักได้ดีขึ้นแต่ตอนนี้ครับก็ไปห่วงอีกหนึ่งคนครับก็คือหลานสาว ยังห่วงอยู่
ก็เลยเหมือนเป็นรุ่นไปเป็นรุ่นไปตอนนี้ห่วงหลานสาวห่วงต้นข้าวนะฮะอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับ ก็วันเกิดคุณแม่ก็ขออวยพร คุณแม่เรื่องสุขภาพให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกๆไปนานๆแต่อีกอย่างที่อยากอวยพรคืออวยพรตัวเองเพราะว่าถ้าตัวเอง
ใช่
การงานมั่นคงเงินทองไหลมาเทมามีทุกอย่างพร้อมเราก็จะสามารถเลี้ยงคุณแม่ได้อย่างสุขสบาย อันนี้คือสิ่งที่ เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่ทุกวันนี้พยายามเก็บเงินให้มากที่สุดเพราะว่าในอนาคตเราจะได้อย่างน้อยก็อยากจะซื้อบ้านอยู่ให้คุณแม่ด้วย ที่เป็นชื่อของตัวเอง ก็หวังว่าอนาคตครอบครัวเราก็จะสบายยิ่งขึ้นแล้วก็เลี้ยงคุณแม่ไปนานๆครับผม
ขอบคุณครับ สำหรับผมก็ไม่พูดเยอะรักอยู่แล้ว รักด้วยการกระทำทุกอย่างแม่กับผมมองหน้ากันรู้ใจนะฮะรู้ใจกันมาตลอดรักกันเพราะว่า เราก็มีกันเหลือกัน3คนนะฮะแล้วก็รักกันผูกพันเงี้ยตลอดมีอะไรปรึกษากันตลอดในครอบครัวรักกันมีอะไรก็อยู่ด้วยกันเราสองคนเป็นลูกชายที่จะติดอยู่กับแม่นะ
ครับ
เพราะว่าบางหลายครอบครัวส่วนใหญ่ลูกชายจะไม่ค่อย
อาจะ
สนิทกับแม่พอโตแล้วแต่เราเป็นลูกชายที่สนิทกับแม่ตลอดนะครับแล้วก็ไปไหนไปกันตลอดมีอะไรถึงกันขอบคุณทุกคนที่มาเป็น
ครับ
อวยพรวันเกิดให้กับแม่วันนี้ขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่รักกันนะครับขอให้ทุกคน happy นะครับมีความสุขกลับไปด้วยนะฮะจากพวกเราขอบคุณทุกๆคนเลยที่รักกันปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับดังๆให้กับคุณแม่ครับ
ครับ เพราะว่าเป็นห่วงคุณแม่ครับคุณแม่ต้องตื่นแต่เช้าอีกพรุ่งนี้
ได้ ได้ครับ
เพราะว่าอีกอย่างที่สำคัญใกล้งานประจำปีของที่บ้านวันที่ 20 แม่ต้องจัดเตรียมงานเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้ฝากงานด้วยนะฮะความไหว้ครูที่จะถึงนะครับวันที่ 20 นี้ที่ราชบุรีและฝากงาน
ครับผม ถือหมดไหม
18 คุณแม่เขาห่วง ทีมงานออร์แกไนซ์กลัวห่วงว่างานคนจะน้อย
คนจะน้อย
เขาบอกว่าเป็นห่วงศิลปินเดี๋ยวศิลปินไปแสดงแล้ว คนดูจะน้อยถ้าหากว่างเรียนเชิญที่อยุธยาใช่ไหม
ครับ ครับผมงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเป็นงานใหญ่มากงานนี้จัดทุกปี
ครับ ใช่ครับ
ก็อยากให้ไปเป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับเพราะว่า โอ้ขอบคุณ
อันนี้เป็นเจ้าของร้านผมอยากจะบอกว่า จริงๆไม่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยนะเขามีไอติมกินไอติมกันหรือยังฮะ
ไอติม
ไอติมเนี่ยทางร้าน
ผม
request มาให้ฟรีเลยครับสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับไอติมไข่ทองอร่อยมาก
ปรบมือครับไม่คิดเงินเขาบอกพี่ไม่คิดเงินพี่ขอสั่งไอติมมาเลี้ยงให้เพิ่มนะฮะขอบคุณมากด้วยนะครับ
ผมลองกิน
ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ เอาละครับทุกคน happy เราก็ happy นะครับด้วยวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะครับขอให้ พบเจอแต่สิ่งที่ดีครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นช่วงสิ้นปีด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ปีใหม่แล้วแป๊บเดียวเองเร็วมากๆเลยปีหนึ่งผ่านไป จบรายการมาครึ่งปีแล้วไม่อยากเชื่อเรารู้จักกันมานานขนาดนี้เลยนะฮะขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริงนะครับผม
ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกคน
เดี๋ยวเรา